Sun's up, I already wanna lay down. Friends calling, I ain't really tryna go out. Don't wanna get dressed up to pretend. No, I could lie and say I'm fine, maybe you'll stop calling then. I've got chips on my shoulder, only getting older.
เนื่องด้วยราคาเขา
So I keep to myself,
เนี่ยก็อย่างที่รู้กันว่าแอบ สูง
ain't tryna.
<coughs> ถึงกับติดคอ ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Piyapeauty แมมนะคะวันนี้นะคะจะมารีวิวคุชชั่น Tom Ford คุชชั่นในตำนานนั่นเองจ้า นานๆทีนะคะเราจะมารีวิวอะไรแบบเจาะลึกกันแบบนี้สักทีหนึ่งนะเพราะว่าปกติก็จะรีวิวแบบ รวมๆกันไปเลยคือวันนี้สาเหตุที่ดิฉันมารีวิวคุชชั่น Tom Ford เพราะว่าเขามีอยู่2รุ่นด้วยกันค่ะในราคาที่ใกล้ๆกันแล้วก็คือความรู้สึกคือมันตัดสินใจซื้อยากและไหนๆเราได้มาอยู่ตรงนี้และ2ชิ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเปรียบเทียบเขากันหน่อยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับทุกคนนะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นคุชชั่นที่ดังตัวหนึ่งคนใช้เยอะคนรีวิวเยอะแล้วก็คนลังเลเยอะเหมือนกันเพราะว่าก็มีหลายคนที่ถามเข้ามาเนาะเนื่องด้วยราคาเขาเนี่ยก็อย่างที่รู้กันว่าแอบสูง <coughs> ถึงกับติดคอแอบสูงใช้คำว่าแอบได้ไหมก็แอบไม่ได้แล้วแหละใช้คำว่าสูงเลยละกัน ซึ่งก่อนที่เราจะซื้อมาเนี่ยป๊อปเชื่อว่าทุกคนจะต้อง search เข้ามาดูแล้วเจอรีวิวนี้อย่างแน่นอนบอกเลยว่าคุณคิดถูกแล้วนะคะคุณตัดสินใจถูกแล้วก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ส่วนใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะคะบอกเลยว่าช่องเราเนี่ย มีแต่อะไรดีๆแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะป๊อปจะมารีวิวเปรียบเทียบระหว่างคุชชั่น Tom Ford ตลับทอง Tom Ford Shade and Illuminate Foundation SPF 45 PA บวกบวกบวกราคา 4,750 บาทจ้า และรุ่นตลับดำนะคะนี่หน้าตาแบบนี้อันนี้จะออกมาก่อนแล้วนะเราคุ้นเคยกันดี Tom Ford Traceless Touch Foundation SPF 45 PA บวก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 ราคา 4,190 บาทจ้าตอนนี้นะคะที่ประเทศไทยของเราจะขายเป็นแบบในช็อปไทยอะเนาะจะขายเป็น cushion set หมดเลยซึ่งในเซตนี้นะคะเราก็จะได้ตลับและพัฟของ Tom Ford และ refill ถึง2ชิ้นด้วยกันเลยทีเดียวนะจ๊ะก็ถือว่าราคาเนี่ยจะคุ้มกว่าซื้อแยกเมื่อก่อนนะวันนี้เราจะขอเรียกสั้นๆนะคะเป็นตลับดำกับตลับ จะขอเรียกสั้นๆนะเป็นตลับดำกับตลับทองไปแล้วกันพูดถึงเรื่อง packaging เขากันก่อนนะคะ packaging เนี่ยหรูหราทั้งคู่ดูรวยมากนะแต่ว่าพอรู้สึกว่าตลับทองนั้นมันจะแบบมีความหรูหรามากกว่าเพราะว่าด้วยสีทองแล้วก็เห็นไหมคะทุกคนมันจะมี texture นี่ นี่เป็น texture แบบนี้ ซึ่งยังเห็นว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกอยู่นะที่ทำแบบนี้ดูสวยดีชอบ และเขาก็จะมีน้ำหนักมากกว่าตลับนี้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าวัสดุแบบนี้ทั้งสองตลับนะคะอ่ะให้ดูเขาก็จะเป็นการปิดแบบ magnet ค่ะนี่แบบแม่เหล็กทั้งคู่นะและสีที่ป๊อปใช้นะคะก็คือสีเดียวกันเลย 2.5 ลิเนนนั่นเองนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูเฉดสีของเขากันหน่อยนะคะโอเคประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ตลับทองเนี่ยเหมือนรูตรงฟองน้ำเขาจะค่อนข้างใหญ่กว่านะคะส่วนตลับดำเนี่ยรูเขาจะถี่มันเหมือนเป็นฟองน้ำคนละแบบอ่ะ ก็เป็นข้อแตกต่างตรงตัวตลับของเขานะคะเดี๋ยวจะขอปาดให้ดูนะว่าสีมันเหมือนกันไหมเริ่มจากตลับทองก่อนนะจ๊ะนี่ ฟึบ นี่นะคะและตลับดำเฉดสีที่ป๊อปใช้ทั้ง2ตัวนี้นะคะ 2.5 เนี่ยเป็นออกขาวเหลืองทั้งคู่นะเพราะว่าป๊อปเป็นคนที่ผิวขาวเหลืองนะแล้วเวลาป๊อปใช้แบบพวกขาวเหลืองนั้นน่าจะยิ่งผ่องอันนี้ก็อยู่ที่คนด้วยนะฝั่งนี้นะคะก็คือตลับทองส่วนฝั่งนี้นะคะคือตลับดำนั่นเองนะจ๊ะคือจริงๆป๊อปว่ามันเป็นเฉดสีที่ใกล้ๆกันแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันเป๊ะซะทีเดียวนะเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยเนื้อของเขาด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันอีกทีว่าแต่ละตัวเนื้อเป็นยังไงนะอันนี้ป๊อปให้ดูเฉดสีกันก่อนนะจ๊ะแต่ว่าจริงๆเนี่ยเรื่องเฉดสีเนี่ยป๊อปไม่อยากให้แบบสมมติมาดูคลิปป๊อปแล้วแบบอุ๊ยสีประมาณป๊อปแน่เลยเราไปซื้อตามอะไรเงี้ยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรื่องเฉดสีเนี่ยสำคัญมากเวลาที่เราเลือกเนี่ยควรจะไปเลือกที่เคาน์เตอร์นะมันจะพอดีที่สุดแล้วเวลาที่ลองเนี่ยก็ควรจะลองบนผิวบนหน้าของเราอาจจะเป็นช่วงตรงนี้นะหรือแถวแถวแก้มจะดีที่สุดนะคะลองบนแขนบนมือไม่ได้นะบอกเลยเดี๋ยวนี้ไม่เท่าพอมาทาบนหน้าแล้วแบบ ไม่ได้ และเวลาที่เราไปแบบที่เคาน์เตอร์ Tom Ford เนี่ยเขาจะมี Beauty Stylist คอยช่วยเลือกสีเฉดให้เราด้วยนะ อันนี้ก็จะแบบถือว่าเรามีตัวช่วยละกัน ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ จะให้ดูว่าดิฉันก็มีรอยสิวทั้งสองฝั่ง แต่ว่าข้างนี้อาจจะเยอะกว่าหน่อย มีหลายจุด ข้างนี้ก็มีนะอ่ะตลับแรกก็คือตลับดำที่เราจะทากัน ตลับดำเนี่ยเขามีทั้งหมด 6 เฉดสีด้วยกันนะ รุ่นตลับดำเนี่ยเป็น satin matte นะคะ เนื้อคุชชั่นเนี่ยเขาจะมีความแห้งกว่าตลับทอง จะไม่หนืดแล้วก็เนื้อเนี่ยจะมีความเป็นแป้งๆมากกว่าอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเลยนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเขาจะให้การปกปิดอยู่ในระดับกลางถึงระดับสูงได้เลยนะคะ แม่ ก็คือสิวหายไปแล้วจ้า นี่ จุดเด่นของคุชชั่น Tom Ford นะก็คือปกปิดดีแต่ว่าให้สัมผัสที่บางเบา แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยกันน้ำด้วยนะคะ แถมติดทนมาก ทะดานตึง มันเนียนมันละมุนเหลือเกินแม่อ่ะพักไว้ก่อนที่ครึ่งหน้านี้นะคะตลับดำส่วนตลับทองนะคะชอบเป็นพิเศษในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้หน้าแห้งตลับทองนะคะเขาจะมีทั้งหมด8สีก็คือจะมีเฉดให้เลือกเยอะกว่าตลับดำนั่นเองเนื้อคุชชั่นเนี่ยจะมีความแตกต่างจากเมื่อกี้เลยก็คือตัวนี้เขาจะมีความ creamy กว่ามีความชุ่มชื้นฉ่ำน้ำกว่าก็เน้นงานผิวนะจะให้ผิวที่ดูแบบ glow glow อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน <laughs> ฝั่งนี้ได้โชว์ประสิทธิภาพเต็มที่เลยนะเพราะว่ารอยสิวเยอะมาก นี่ ในรุ่นนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมที่เป็นบำรุงเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยนะคือตัวเนี้ยปอรู้สึกว่าปกปิดได้ระดับกลางถึงระดับสูงเลยดูดิเราแทบเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆสิวหายแม่ นี่เราลองมาดูความแตกต่างของเขากันนะคะเห็นไหม ปกปิดดีทั้งคู่เลยเห็นได้ชัดๆเลยนะว่าฝั่งนี้นะคะเขาจะมีความ matte กว่าแต่ก็ไม่ได้แบบแห้งนะคือยังมีความเป็นเงาเงาเป็นผิวอยู่นะคะส่วนฝั่งนี้ก็คือจะแบบฉ่ำ glow ไปเลยเห็นไหมเล่นแสงเล่นเงาตั้งแต่หน้าผากลงมาถึงหูหมดเลยให้ดูอย่างละเอียดนะคะก็สวยทั้งคู่เลือกยากใช่ไหม นี่ก็ดีนี่ก็ดีคือในเรื่องของการปกปิดเนี่ยมันเหมือนกันเลยอะเพราะว่ามันปกปิดสิวปั๊บได้หมดเลยทั้งคู่แล้วก็ใต้ตาอะไรต่างๆรูขุมขนก็คือดีทั้งคู่เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่าเราอะชอบ finish แบบไหนสมมติว่าอยากได้ finish ที่เนี่ยแบบนี้ matte matte หน่อยแบบไม่ matte มากบอกไม่ถูกคือไม่ฉ่ำมากก็ประมาณนี้นะคะส่วนฝั่งนี้ก็คือจะฉ่ำๆขึ้นกล้องเพราะรู้สึกว่าฝั่งเนี้ยมันจะถ่ายรูปสวยกว่านะแต่ถ้าเกิดสาวๆที่หน้ามันเนี่ยก็อาจจะชอบฝั่งนี้เนาะถ้าชอบ matte เนี่ยก็ตลับดำนะคะถ้าชอบ glow ก็ตลับทองแค่นี้เองเอาจริงๆปะอย่างป๊อปเนี่ยก็เป็นคนที่มี2ตลับนะคือมันตัดสินใจเลือกยากบางทีคนเรามันก็จะแบบในการใช้ชีวิตในแต่ละวันไม่เหมือนกันอย่างป๊อปเนี่ยไปถ่ายงานในสตูดิโอหรือว่าถ่ายแบบเซตไฟสวยๆก็อยากจะใช้ตลับทองให้มันแบบเล่นไฟเนาะแต่ถ้าวันไหนแบบว่า adventure หน่อยออกไปเดินตลาดหรือว่าออกไปไหนๆที่ยาวๆทั้งวันเนี่ยก็จะใช้ตลับดำนั่นเองหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะลอง mix and match ใช้แบบว่าถ้าใครหน้ามันแล้วอยากจะลอง glow ดูบ้างเนี่ยก็อาจจะใช้ตลับดำ base ไปก่อนทั้งหน้าแล้วก็ใช้ตลับ glow tap แค่บริเวณที่อยากจะให้ glow แบบนี้ก็ได้นะคะลองเอาไปแบบ mix and match ในการใช้งานกันได้สรุปเลยก็คือถ้าใครงบเหลือ2ตลับไปเลย ตัดสินใจเลือกยากมากเลยนะคะสรุปดูรีวิวนี้ก็เกิดกิเลสไปตาม2ตลับอยู่ดีนะใครใช้ตลับไหนอยู่ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะว่าแบบเฮ้ยใช้ตลับนี้อยู่ดีมากเลยตลับนั้นอยู่ดีมากเลยอยากรู้มาแชร์ข้อมูลกันได้นะคะเพื่อจะแบบเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาแต่งส่วนอื่นๆต่อกันนิดนึงเพราะว่าเรามีของเล่นเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะลองลงแป้งฝุ่น translucent กันดูนะคะ หลังจากที่เราลงแป้ง translucent แล้วนะคะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผิวเราถูกแบบปกคลุมด้วยแป้งไปแล้วนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีก 4 ชั่วโมงมาดูกันว่าผิวแต่ละฝั่งเนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไงเนาะรีวิวแล้วต้องรีวิวให้สุด ระหว่างนี้เรามาแต่งส่วนอื่นๆกันต่อดีกว่านะคะ เขียนคิ้วนะคะ Brow Sculptor สี taupe นะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทจ้า จะบอกว่าสี taupe เนี่ยเป็นสีที่สวยมาก คือเป็นน้ำตาลที่อมเทาปาดให้ดู น้ำตาลแบบไม่เอิกกระเริกธรรมชาติไปอีก สีสวยมากบอกเลย เห็นไหม สีดีมากอะ คิ้วปังมาก พูดเลยนะจุดนี้ แต่งตาต่อด้วย Tom Ford Eye Color Quad นะคะ สี Sous Le Sable นะ เบอร์ 31 สวยมาก ตลับนี้ราคาอยู่ที่ 3,300 บาทนะคะ นี่นะคะ สีเขาจะเป็นประมาณนี้ ไม่เอิกกระเริกหวานหรูๆนะจ๊ะ ใช้ครบทุกสี ปัดแก้มนะคะ Tom Ford Cheek Color นะคะ สี Love Lust เบอร์ 2 สีสวยมาก คือแบบสีดีไม่อยากให้ตัวปั๊มนูนหายไปเลย สีแบบว่ามีความมีไฮไลท์อะออก coral coral หน่อยอะ 2,400 บาทจ้า แล้วเวลาแบบผิวโดนแดดอะคือมันดีมากจริงๆนะ และสุดท้ายนะคะก็คือลิปสติกนั่นเองเป็นสีใหม่นะ สวยมากทุกคน Lip Color Matte สี Dashing นะคะ 307 ออกแบบว่าชมพูส้มนูดนะ อันนี้ราคา 2,000 บาทจ้า Tom Ford ทั้งทีไม่เลอค่าได้อย่างไร
Sometimes I don't wanna be happy.
Don't hold it against me if I'm down, just leave me there, let me be sad.
เดี๋ยวมาดูกันว่าอีก 4 ชั่วโมงนะคะ ผิวเราจะเป็นยังไง
A few moments later.
ผ่านมาครบ 4 ชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ มาดูผลลัพธ์กันนิดนึงนะคะ ก็ต่างไหม ให้ทุกคนตัดสินด้วยตาละกัน แต่อันนี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์แบบว่าอยู่ในห้องแอร์นะ ทุกอย่างยัง cover แน่นดีอยู่นะคะ แล้วก็หน้าไม่มันด้วยอาจจะมีน้ำมันออกมานิดเดียวจริงๆนะ ถ้าให้สรุปสำหรับตัวป๊อปนะ จริงๆชอบทั้งสองชอบทั้งสองจริงๆนะ แล้วแต่โอกาสอย่างที่บอก แต่ว่าถ้าให้เลือกที่ชอบจริงๆ ช่วงนี้ก็จะชอบเป็นตัวตลับทองมากกว่านะ ซึ่งแต่ละตัวนั้นใครจะเหมาะกับสภาพผิวแบบไหนเนี่ยก็อย่างที่ได้รีวิวไปเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เชื่อว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ ส่วนใครที่ไม่มีความคิดเลยว่าแบบจะลองหรือจะซื้อเนี่ยก็อยากจะแนะนำนะคะ เพราะว่าชอบจริงๆ ถ้าชอบรีวิวแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ด้วย แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย